มาสวัสดีครับ นัดตรวจบ้านรอบที่2ข้างหลังนี้นี่เองนะครับ บ้านของป่านและเนตตี้มีชื่อบ้านแล้วด้วย ชื่อบ้านว่าอภินิ มาจากชื่อย่อของเราสองคนตัวแรกครับ เนตตี้ชื่ออภิญญาป่านชื่ออนิวัฒน์ ก็เลยเป็นอภินิก็ได้ความหมายที่น่ารักดี มันก็เหมือนแบบอภิ มันก็ดูอลังการนิก็เหมือนแบบเล็กก็เป็นตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วก็ดีให้เนตตี้ชื่อนำหน้า ถือว่าเนตตี้เป็นใหญ่ในบ้านครับ เป็นบ้านขนาด เท่าไหร่วะ ประมาณ 60 ตารางวาครับ เป็นบ้านเดี่ยวก็จะมีพื้นที่รอบๆแบบนี้ นี่ นิดหน่อยนิดหน่อยก้อมแก้มมีหลังบ้าน แล้วก็โถงข้างหน้าเป็นแบบนี้ มันเข้าได้สองฝั่งแหละ ใช่ไหมมีที่จอดรถ4คัน แล้วก็เข้าตรงนั้นก็ได้ หรือว่าจะเข้าตรง living room ก็ได้ แล้วตรงนั้นก็จะเป็น dining kitchen แล้วก็มีห้องอเนกประสงค์ข้างล่างครับ มีทางขึ้นขึ้นมาอย่างนี้ มีห้องอเนกประสงค์ข้างล่าง นี่แล้วตรงนี้เก๋มาก คือหน้าต่างมันเกือบถึงพื้นเลยครับ สองฝั่ง แล้วก็มีพื้นที่หลังบ้าน ให้ อาจจะปลูกต้นไม้เล่นนะครับแถวนี้ และสิ่งที่จะต้องทำก็คือครัวครับ อาจจะต้อง built in เพิ่มตรงนี้นะ มีส่วนซักล้าง นี้เรียบร้อย คือเอาจริงนี่ก็ยังถือว่ายังไม่ใช่บ้านป่านครับ ยังไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์ เราต้องตรวจบ้านให้เสร็จก่อนนี่รอบที่2ว่ามันมีdefect ตรงไหนบ้าง ที่เขาแก้ไปแล้วเราตรวจไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ นี่จะเป็นห้องนอนของเรา จริงๆห้องนอนที่โครงการออกแบบมามันจะเป็นฝั่งนู้นไปดูกัน มันจะเป็นอย่างนี้ แต่มันใหญ่ไป ก็เลยตั้งใจว่าจะเอาห้องนี้ไปเป็น walk-in closet ของเนตตี้ครับ มีวางโต๊ะเครื่องแป้ง มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีห้องน้ำในตัวก็ดี อยากได้ห้องนอนเล็กๆนี่ก็คือชั้น2มันจะมี4ห้องครับ4ห้องนอน แต่ว่าเราอยู่กัน2คน แต่นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ป่านเลือกด้วยแหละห้องมันเยอะพอสมควร ป่านจะใช้เป็นห้องวาดรูปนะครับ ห้องนี้จริงๆมันเป็นห้องนอน ก็เป็น painting room ตรงนี้ และห้องข้างๆที่เป็นอีกห้องนอนหนึ่งจะเพราะมันเนี่ยมันมีห้องน้ำในตัว มันออกแบบมาเป็นห้องนอน แล้วก็อีกห้องหนึ่ง ห้องนี้จะเป็นห้องแกะไม้ นี่ ก็ไซส์พอๆกับอันนู้นแต่เล็กเล็กกว่าห้อง painting เพราะแกะไม้ไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะ ก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันถูกออกแบบเป็นห้องนอน ตอนแรกอะคิดว่าการซื้อบ้านมันจะแบบเป็นอะไรที่ตื่นเต้นนะแต่มันก็เหมือนเป็นความปกติของช่วงวัยแหละมันก็อะไรถึงพร้อมแล้วมันก็ควรจะครับก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งเพราะว่ามันเป็น หลังที่เราทำอาชีพศิลปินล้วนๆในการ ซื้อมันเลยว่างั้นดีกว่าพูดง่ายๆนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ป่านตั้งใจมากเลยนะว่าเราอยากยืนหยัดด้วยอาชีพนี้แล้วก็มีปัจจัยตามที่เราต้องการได้นะครับมีระหว่างทางอ่ะ ที่ทำอาชีพศิลปินเนี่ยก็มีคนชวนทำอันนู้นอันนี้เยอะนะครับบางอันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานศิลปะเพื่อนชวนไปทำอันนั้นอันนี้อย่างเงี้ยขายของบ้างอะไรบ้าง แต่ป่านก็ปฏิเสธเสมอมาครับเพราะว่าอยากให้ มีความมั่นคงทางจิตใจในอาชีพแบบเฮ้ยเราทำอาชีพเดียวนี่แหละแล้วเราก็ซื้อหาปัจจัย ตามความเหมาะสมของอาชีพของเรา มันก็เสียดายนะเอาจริงป่านก็ <laughs> ต่อสู้กับความโลภตัวเองนะ บางทีสิ่งที่เพื่อนชวนเนี่ยมันก็เป็นวิธีหาเงินที่ง่ายถูกกฎหมายนะครับ เฮ้ยเราอยากมีบ้านการที่ มี คนมาชวนเราทำนู่นอันนี้มันก็เป็นตัวเร่งแต่ป่านก็เลือกที่จะปฏิเสธอยากได้ความภาคภูมิใจในอาชีพนี้นะครับ แต่เหนืออื่นใดอ่ะเรื่องนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีคุณภรรยานะ support จิตใจแล้วก็ ทำให้เราเหมือนมีแรงนะเอาจริงทำให้เรามุ่งมั่นมากกว่าเดิมการมีครอบครัวนี้ป่านว่า ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมี ทำให้เรามีพลังมากขนาดนี้นะครับขอบคุณคุณภรรยาด้วย นี่อีกข้อหนึ่งที่ชอบครับก็คือมาถึงมันเป็นถนนที่ติดกับตรงทางเข้าโครงการแหละมันเลยมี4เลนแล้วก็มีที่กลับรถสะดวกนะครับ ทีแรกอะป่านไม่ได้ตั้งใจจะซื้อตอนนี้หรอกอยากจะซื้อปีหน้า 2026 นะครับเพราะปีนี้งานค่อนข้างแน่น ก็ อาศัยช่วงเวลาปี 2025 เนี่ยกะว่า จะสำรวจเพื่อหาความรู้ เพื่อดูราคาเพื่อมีความเข้าใจทางโครงสร้างวัสดุแปลนอะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่า ก็ผ่านการดูไปแบบโหป่านว่า 20-30 โครงการนะในละแวกบางนาเนี่ย พอมาเจอหลังนี้รู้สึกแบบ เฮ้ยถูกใจประหลาด แล้วพอออกจากหมู่บ้านแล้วก็แบบเฮ้ย ก็หันมา พยักหน้ากับภรรยาเฮ้ยหลังนี้ใช้ได้นะจากที่เปรียบเทียบการดูมา ซื้อแม่งเลยไหม ภรรยาก็โอเคโอเคแต่กลับไปคิดก่อนแล้วก็ใช้เวลาตัดสินใจไม่นานครับโอเคเอาหลังนี้แหละ จริงปานตัดสินใจอยู่สักพักนะครับในการที่จะมาถ่ายทำอันนี้แต่ก็ ไม่พยายามจะเดินให้ดูมากนะว่าเลี้ยวอันนี้เป็นอะไรเป็นอะไรโดยเฉพาะชั้น2เพื่อความปลอดภัยครับ <laughs> เผื่อใครแบบว่า ไม่หวังดีกับปานนะหรือว่าอยากจะมาขโมยโอ้โห แต่แน่นอนนะป่านว่าเดี๋ยวพอมันเป็นตกแต่งอะไรเสร็จป่านก็คงไม่ถ่ายมาให้ดูอีกอย่างหนึ่งป่านมีแนวคิดอย่างนี้ครับว่า ป่านเป็นคนที่ผูกพันกับสถานที่พอสมควร จากที่สังเกตตัวเองมานะครับตอนที่ย้ายออกจากสตูดิโอเพื่อไปอเมริกานั่งอยู่ในห้องสตูดิโอที่กรุงเทพนานมากรวมถึงตอนที่ออกจากระเบียง สตูดิโอแรกที่อเมริกาที่เป็นระเบียงก็อาลัยอาวรณ์พอสมควร แล้วแนวคิดก็คือป่านคิดว่าหลังนี้ไม่ใช่หลังสุดท้ายนะครับเผื่อมันเผื่อมีลูกหรือว่าเผื่อขยายหรือว่าเผื่ออยากจะให้พ่อแม่มาอยู่บริเวณเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าบันทึกเรื่องนี้ไว้ดีกว่าด้วยความเป็นคนชอบบันทึกแล้วอยากให้ สถานที่นี้ป่านก็ถือว่ามันมีชีวิตอะอยากให้มันมี อัปเดตมันเรื่อยๆเก็บเอาไว้ดูเป็นความทรงจำนะครับ อภินิ แต่นี่คือข้อเสียหนึ่งนะ บางทีมันจะมีเครื่องบินผ่านบ้านเลยครับเนี่ยผ่านหัวเลยเมื่อกี้น่าจะเสียงดังพอสมควร แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรป่านคิดว่าเดี๋ยวอยู่ไปมันก็โอเค <laughs> แต่ว่าอีกแนวคิดหนึ่งของการซื้อบ้านหลังเนี้ยคืออาชีพป่านน่ะต้องยอมรับว่ามันเป็นอาชีพที่ไม่มั่นคงไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะได้หรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า ใช่ไหม แต่ป่านก็เลยเลือกวิธีไม่เอาเงินอนาคตมาใช้ครับก็เรียกได้ว่าก่อนจะถึงวันนี้ก็เก็บเงินมาจน ให้มันพอซื้อหลังนี้ได้แหละแต่ก็ไม่ได้ซื้อสดนะครับแต่ว่า คอนเซปต์มันเป็นอย่างนั้นสมมุติว่าบ้านราคา10บาทเราเก็บเงิน10บาทมาไว้แล้วเราค่อยมาซื้ออะไรเงี้ยมากกว่าที่เราจะมี0บาทเราค่อยๆผ่อน10บาทมันไม่ใช่อย่างนั้น มันก็เลยเป็นการซื้อที่ เป็นหนี้ก้อนใหญ่ที่ไม่ได้กังวลเท่าไหร่เพราะเรามี backup ไว้อยู่แล้ว แล้วแผนต่อไปก็คือ เดี๋ยวพอโอนกรรมสิทธิ์เสร็จปั๊บ ป่านจะลองมานอนในบ้านเปล่าดู <laughs> แล้วเดี๋ยวจะบันทึกเอาไว้ด้วยนะครับแบบมินิมอลเลยนะตั้งใจว่าเดี๋ยวเอาที่รองนอนมาปูแล้วก็พัดลมตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะลองนอนดูว่าเฮ้มันเสียงดังแค่ไหนจะต้องปรับปรุงอะไรเพิ่มเอ้ยจุดนี้แสงมันมายังไงห้องนี้โอเคหรือเปล่าหรือว่าตอนกลางคืนจะมีโชว์นางรำไหมจะได้แก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ แต่ป่านจะไม่บอกชื่อโครงการนะ เดี๋ยวเจ้าหนี้ตามตัวถูก โครงการนี้มันเป็นโครงการที่สร้างมานานแล้วประมาณ 5 ปีนะครับ แล้วเขาก็สร้างไปขายไป ซึ่งเฟสเนี้ยมันเป็นเฟสที่ เฟสสุดท้ายก่อนจะปิดการขายของโครงการ ซึ่งตอนที่ป่านมาดูเนี่ยมันเหลือ 4 หลัง ซึ่งตอนนี้เหลือ 2 หลังแล้วมั้ง ถ้านับของป่านไปด้วยนะ เราเปลี่ยนมุมคุยดีกว่า แต่เท่าที่มาหลาย ๆ ครั้งเนี่ยรู้สึกว่าลมเย็นนะ ลมผ่าน แล้วเวลาเปิดกระจกก็ลมผ่านด้วย ก็ไม่แน่ใจป่านไม่เคยอยู่บ้านเดี่ยวนะ บ้านเดิมมันเป็นทาวน์เฮาส์ ไอบริเวณรอบ ๆ นี้ไม่รู้มันส่งผลกับลมที่เข้าบ้านหรือเปล่านะ ก็ดีนะ นี่คือหลังบ้านนะ หน้าตาอย่างนี้ อันนี้เพื่อนบ้านกำลังจะติดที่บังสายตานะครับ ส่วนหลังข้างซ้ายป่านยังไม่มีคนมาอยู่ แต่หลังซ้ายนี่คือหลัง บ้านแบบบ้านเหมือนกัน แต่พื้นที่ไม่เท่ากัน แต่พื้นที่ตรงนั้นน่ะน่าจะเกิน 70 ตารางวานะครับ ใหญ่มาก ซึ่งจริงๆ อยากได้ไหมอยากได้ แต่ว่างบไม่พอ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ป่านเปลี่ยนแผนแทนที่จะไปซื้อปี 2026 อ่ะ เราซื้อ 2025 เลยอ่ะ พอมานั่งไต่ตองดูแล้วเนี่ย เหตุผลจริงๆที่เราซื้อบ้านอ่ะ เพราะว่า เราคิดว่าเราควรจะต้องอยู่ด้วยกันอ่ะ ป่านกับแนตตี้อ่ะ เป็นข้อดีมากนะ ตอนที่เราอยู่อเมริกากัน2คนอ่ะ มันได้ใช้ชีวิตคู่เต็มที่มากๆครับ แล้วพอเรากลับมา กรุงเทพใช่ไหม เอาจริงๆอ่ะ สิ่งที่คิดถึงที่สุดที่อเมริกาคือการใช้เวลาร่วมกัน เพราะว่าตอนกลับมากรุงเทพอ่ะ เราอยู่คนละบ้าน เพราะว่าเรียกได้ว่าตอนที่บินไป 5 ปีที่แล้วอะครับ เราแต่งงานเสร็จแล้วเราบินไปเลย เรายังไม่ได้จัดการเรื่องที่อยู่อาศัยอะไรกันเลย ใช่ไหม พอกลับมาแล้วก็ต้องกลับมาบ้านใครบ้านมันก่อน แล้วก็ตั้งใจว่าจะหาบ้าน แต่ที่ตัดสินใจเร็วขึ้นเพราะรู้สึกว่าเสียดายเวลา ถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าได้อยู่ด้วยกันเร็วที่สุดได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดี ชีวิตคนเรามันไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะครับ แล้วก็อีกเหตุผล ที่2ที่สำคัญมากๆสำหรับป่านก็คือการทำงาน โดยปกติแล้วตอนที่อยู่อเมริกาเนี่ย ป่านก็แกะไม้จันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็มีวันหยุดเช่นวันอาทิตย์ เอาไว้ทำงานอดิเรกก็คือวาดรูป แต่ว่าพอตอน กลับมาตอน 2024 เนี่ย ตารางชีวิตมันก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยตรงที่พอเราอยู่กันคนละบ้าน ทำให้เสาร์อาทิตย์เราก็ต้องหาเวลามาเจอกัน กลายเป็นว่าเวลาที่ป่านได้ทำงานอดิเรกเนี่ยมันก็หายไป มันก็ ไม่ได้แย่นะครับ แต่มันจะดีกว่าถ้าได้กลับไปใช้ชีวิตแบบนั้น พอถ้าเราย้ายมาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันก็จะ รูปแบบชีวิตน่าจะกลับมาใกล้เคียงสิ่งที่ป่านอยากได้ ก็บางทีเราอาจจะไม่ต้องออกจากบ้าน เพราะเราอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนึกออกไหมวันอาทิตย์ก็อาจจะอยู่บ้านซักผ้าดูซีรีส์ป่านก็วาดรูปเล่นไปได้ประมาณนั้น มาเรามาดูบ้านตัวอย่างดีกว่า เห็นไหมนี่คือทางเข้า เขาก็ตั้งเป็น living room นี้ ป่านว่าวางทีวีสัก 65 นิ้วนี่น่าจะสบายๆนะ เมื่อกี้ลองวัดระยะดูละ แล้วก็มีพื้นที่ตรงนี้ที่เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ ซึ่งป่านก็ยังไม่รู้ว่าไว้ทำอะไร แต่ปล่อยว่างไว้ก่อนนะครับ ก็ส่วนทานข้าวที่ติดกับครัว ครัวก็เอาจริงๆขนาดไม่ใหญ่ แต่ก็เพียงพอสำหรับ ครอบครัวเล็กๆ 2 คน 3 คนนะครับ ส่วนซักล้าง ประมาณนี้ ประมาณนี้ ดูดี แบบว่าดูเป็นทางยาว <laughs> แล้วก็ นี้ทางเข้าจากลานจอดรถ มีห้องอเนกประสงค์ ก็โอเคนะป่านว่าข้อดีบางทีอาจจะแบบกลายเป็นห้องคุณพ่อคุณแม่ไง มันใกล้ห้องน้ำตรงนี้ ส่วนเสียงเครื่องบินพอปิดประตูมิดชิดเรียบร้อย ถือว่าเบามาก อารมณ์ไม่ต่างจากเสียงมอไซค์วิ่งหน้าบ้านเท่าไหร่ ดูตอนกลางคืนว่ามันจะบินถี่แค่ไหนครับ